ใครที่ขายของออนไลน์ใน Lazada หรือ Shopee แล้วเป็นสายหาของขายดีมาขาย หรือว่าทำ Dropshipping เนี่ยต้องดูเลยครับ คลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำระบบตัวหนึ่งที่ใช้ได้ฟรี แล้วก็ให้คุณเนี่ยสามารถดึงสินค้าจาก Lazada แล้วก็ Shopee เนี่ยเอาไปขายในร้านของคุณได้เลย แค่ไม่กี่คลิกเนี่ยทำให้คุณลงสินค้าหลักร้อยหลักพันได้เลยนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าทำยังไงเนี่ยดูคลิปนี้เลยครับ โดยปกติเนี่ยถ้าเราจะไปขายของใน Lazada หรือว่า Shopee เนี่ยเราต้องเพิ่มสินค้าไปทีละอัน หรือว่ากรอกรายละเอียดสินค้าไปใน Spreadsheet แล้วไปอัปโหลดใช่ไหมครับ ซึ่งมันเสียเวลามาก แต่ด้วยวิธีนี้คุณสามารถ Copy รายละเอียดสินค้าทุกสินค้าใน Lazada หรือว่า Shopee เนี่ยทั้งรูปทั้งรายละเอียดเนี่ยมาหมดเลยทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องมาลงขายสินค้าทีละอัน จะเหมาะมากถ้าใครเนี่ยเป็นตัวแทนของแบรนด์ที่ขายของที่มีคนอื่นขายของแล้วด้วยเนี่ยแล้วเราขี้เกียจไม่อยากจะมาถ่ายรูปเองอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าใครขายของที่ขายดีแล้วมีคนอื่นขายเยอะก็ทำได้ทำ dropshipping จับเสือมือเปล่าเอาสินค้าจาก Lazada Shopee เนี่ยมา repost อีกครั้งแล้วก็บวกราคาแบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับซึ่งให้คุณเนี่ยใช้ได้ฟรีนะครับณตอนนี้ไม่เสียเงินเลยนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ดูแล้วกันว่าทำยังไงผ่านคอมพิวเตอร์ก่อนอื่นเนี่ยมันต้องไปสมัครใช้งานก่อนนะครับถ้าใครเนี่ยสมัครโปรแกรมพวกนี้มาบ่อยแล้วนะครับสามารถข้ามไปได้ไปดูในส่วนที่ผมจะมาสอนดึงสินค้าจาก Lazada Shopee เอามาลงขายได้เลยนะครับ
ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปสมัครใช้งานเลยนะครับที่เว็บไซต์นี้ครับ bigseller.com ครับใช้งานฟรีครับสมัครได้เลยพอเราเข้ามาในระบบก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับให้สมัครใช้งานโดยกดที่ตรง Sign up ตรงนี้ก็ให้เราใส่อีเมลของเราไปนะครับแล้วก็กด send code ตรงนี้เพื่อเอาโค้ดที่เขาจะส่งมาที่อีเมลเราเนี่ยมายืนยันตรงนี้ครับแล้วก็ใส่เบอร์โทรใส่ password ตามนี้ครับแล้วแต่เลยแล้วก็กด sign up ก็คือสมัครสมมติว่าล็อกอินเข้ามาในระบบแล้วนะเดี๋ยวผมล็อกอินแป๊บหนึ่งพอเราล็อกอินเข้ามานะครับก็จะมีเป็นคลิปวิดีโอแนะนำการเริ่มต้นใช้งานของ Big Seller นะครับเสร็จแล้วนะครับตรงนี้ก็ให้เราเนี่ยทำตามที่เขาเนี่ยขอมานะครับเช่นเลือกตลาดในการขายคือเราอยู่ประเทศไหนก็เลือกตามนั้นนะครับ ผมเลือกเป็นประเทศไทยปกติแล้วก็กดยืนยันตรงนี้ โอเคจากนั้นเขาก็จะให้เราเนี่ยเชื่อมต่อเข้ากับระบบที่เราเนี่ยขายของนะครับเช่น Shopee Lazada นะครับเพื่อทำการเชื่อมต่อสต็อกเข้าด้วยกันให้เราเนี่ยเวลาที่มีการสั่งซื้ออะไรเงี้ยมันอัปเดตเหมือนกันนะครับคือมีการสั่งซื้อใน Shopee 1 ชิ้นสต็อกก็ไปตัดใน Lazada แล้วก็ถ้าเราเนี่ยขายของเองด้วยนะครับเราก็สามารถทำในนี้ได้เหมือนกันนะเป็นสต็อกส่วนตัวของเรานะครับมันก็จะตัดด้วยเหมือนกันคือให้มัน sync หมดทุกระบบเข้าด้วยกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมเลือกเชื่อมต่อกับ Lazada ก่อนนะครับก็กดตรงเพิ่มร้านค้าใหม่แล้วก็ใส่ชื่อร้านค้าของเราครับ ให้ตรงนี้ให้เรารู้ว่ามันเป็นร้านของระบบอะไรนะครับแล้วกดเชื่อมต่อโอเคในหน้านี้ก็ให้เราใส่เป็นข้อมูลการล็อกอินเข้าระบบหลังบ้านของ Lazada ที่เราขายของนะครับแล้วกด Submit ข้างล่างไป พอมันเชื่อมต่อเสร็จนะครับร้านของเราเนี่ยก็จะมาโชว์ตรงนี้นะอันนี้เป็นชื่อร้านที่เราตั้งแล้วก็เป็นชื่อร้านในระบบนั้นๆนะครับใน Lazada หรือว่า Shopee เนี่ยก็จะมาโชว์นี้แล้วก็เป็นสถานะเชื่อมต่อตามนี้นะครับแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยก็ได้นะครับ วิธีทำเนี่ยมาที่ตรงนี้ครับ Product มาที่ตรงนี้ที่สินค้าแล้วมาตรงนี้ครับ ตรงรายการดึงสินค้าพอเราเข้ามาเนี่ยตรงนี้นะครับจะมีวิธีทำ2แบบก็คือทำทีละอันเอาลิงก์มาแปะทีละอัน หรือว่าใช้เป็นตัว Chrome Extension ของเขานะครับ คือมันจะกดเลือกสินค้าใน Lazada หรือว่า Shopee ทีละหลายๆอันได้เลยนะครับอย่ามาดูการทำทีละอันนะครับ ผมก็ไปหาแบบสินค้าใน Shopee มานะครับ สักตัวนะ อันนี้แล้วกันนะครับโอเคเราก็ Copy ลิงก์ตรงนี้มานะครับ แล้วก็ไปที่ระบบของเขา เราก็ paste ตัวลิงก์ไปตรงนี้นะครับ แล้วกดเริ่มดึงสินค้า อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ปิดไป ก็จะเห็นว่าตรงนี้นะครับสินค้าตัวเนี้ยที่เราเพิ่งไป Copy มาเนี่ยมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเนี่ยกดไปดูได้ว่ามันเป็นสินค้าอันไหน ถ้าเราอยากจะ Copy ไปที่ร้านของเราใน Lazada หรือว่า Shopee เนี่ยก็มากดตรงนี้นะครับ ไปที่สินค้าที่เราเนี่ยดึงมาแล้วนะครับ มากดตรงนี้ครับนำเข้าร้านค้าเนี่ยเราก็จะเลือกร้านค้าได้เหมือนเดิมนะครับเราก็แค่กดเลือกแล้วก็กดนำเข้านะครับ แค่นี้เองนะครับ อีกแบบหนึ่งคือการติดตั้งตัว Chrome Extension ให้เราเนี่ยดึงสินค้าได้ทีละเยอะๆนะครับคือมากดตรงนี้นะครับ Chrome Extension แล้วก็กด add เข้าไปนะครับ add to Chrome โอเค add extension พอเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราเนี่ยมาที่ระบบที่เราต้องการจะดึงสินค้านะครับ เวลาที่เราเอาเมาส์เนี่ยมาแตะที่รายการสินค้าไหนนะครับ มันก็จะมีโลโก้ตรงนี้นะครับของ Big Seller แล้วก็เป็นข้อความว่า Scrape to Big Seller ก็คือดึงสินค้านี้ไปที่ Big Seller นะครับ มันจะต้องเลือกก่อนนะครับ แล้วก็จะไปสรุปอีกทีนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างสมมติจะเอานี้ก็กด scraping นะครับ เนี่ยแล้วก็ scraping แบบนี้นะครับ เลือกมา มันจะขึ้นนะครับ เป็นจุดๆว่า scraping พอเสร็จแล้วก็เป็น scrap เรามาดูได้นะ สินค้าที่เราเนี่ยดึงมาแล้วนะครับ เนี่ย view scrap product มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เห็นปะตามรายการที่ผมเนี่ยเลือกเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็เป็นรายละเอียดต่างๆ ตามนี้ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็มาติ๊กตรงสินค้าที่เราอยากจะนำเข้านะครับ แล้วก็กดมานำเข้าร้านค้า แล้วก็เลือกร้านที่เราอยากจะก๊อปสินค้านี้ไปวางที่ร้านนั้นๆ สะดวกสบายมากๆนะครับ ฟังก์ชันนี้